มาแล้วจ้า สิ่งที่พี่รอคอย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันกับ Ivy Ying-Sang แล้วนะคะ วันนี้นะคะไอวี่นะมีข่าวดีนะคะ มาแจ้งให้เพื่อนได้ทราบนะคะ มีข่าวดีนะคะ มาแจ้งให้เพื่อนได้ทราบนะคะ วันนี้นะคะไอวี่ได้รับแล้วนะคะ ข่าวดีของไอวี่คือนี่ค่ะ Google AdSense นะคะ เป็น PIN นะคะสำหรับ YouTuber นะคะ ทุกท่านนะคะ ที่จะเริ่มต้นนะคะ ความสำเร็จนะคะ จะต้องเริ่มต้นด้วยตัวนี้ด้วยนะคะ ได้มายังไงนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่เราเปิดช่อง YouTube แล้วนะคะ เราจะต้องทำคลิปวิดีโอลงมาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อผ่านเกณฑ์แล้วนะคะ การผ่านเกณฑ์สร้างรายได้ก็ ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะต้องมีชั่วโมงในการรับชมนะคะ 4,000 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้อนุมัติการสร้างรายได้จาก YouTube นะคะ ทีนี้ พอเราอนุมัติการสร้างรายได้จาก YouTube แล้วนะคะ เราจะได้ PIN นี้มาได้ยังไงนะคะ เราจะต้องมีเหรียญนะคะทำแต้มทำเหรียญนะคะ สะสมเหรียญให้ได้ 10 เหรียญนะคะ เราก็จะได้ AdSense มานะคะ Google AdSense อันนี้นะคะ มานะคะ มาให้เรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เงินเนาะเราก็รอนะคะ รอให้เหรียญเรานะคะ ครบ 100 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็จะ มีเงินเข้าบัญชีเรานะคะ โดยการที่ว่า Google AdSense นี้นะคะ เราจะต้องเอา PIN ในนี้นะคะ รหัสเลขในนี้นะคะ เข้าไปกรอกนะคะใน Google AdSense ค่ะ เพื่อที่จะรอรับเงินนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะไอวี่ก็จะเอาตัวนี้นะคะ เข้าไปกรอกค่ะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะคะ จดหมายฉบับนี้นะคะ ส่งมาจากมาเลเซียนะคะ ส่งมาจากมาเลเซียนะคะ ก็เป็นชื่อของ Ivy นะคะ แล้วก็ที่อยู่นะคะในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาแกะกันนะคะเพื่อนๆเราแกะพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ฉีกตรงนี้เลย เขาจะมีรอยปะมาให้นะคะ ก็ฉีกไป ไอวี่ได้รับแล้วนะคะ วันที่ 31 มีนาคมนะคะไอวี่ได้รับนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 เมษายนนะคะ การทำช่องของไอวี่นะคะ ก็ ประมาณ 4 เดือนนะคะ เท่านั้นนะคะ ที่ไอวี่ผ่านมานะคะ Google AdSense นี่ก็รอประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ในนี้นะคะ เปิดแล้วนะคะ แต่วี่จะต้องขอปิดนะคะ ปิดตัวเลขตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ เปิดมาข้างในนะคะ ก็จะมีข้อความนะคะ เขียนตามนี้นะคะ ให้เรากรอกนะคะ ข้อความในนี้นะคะ ใส่ใน Google AdSense ของเรานะคะ อันนี้นะคะ โอเคค่ะ ไอวี่ก็ได้มานะคะ มีรหัสอยู่ในนี้นะคะ เป็นโค้ดลับนะคะ บอกไม่ได้นะจ๊ะ บอกไม่ได้นะคะ เป็นโค้ดลับประมาณ6ตัวนะคะ ของ เป็นโค้ดลับนะคะ บอกไม่ได้นะคะ บอกไม่ได้จริงๆนะคะ เดี๋ยววี่ก็จะต้องเอาในนี้นะคะ ไปกรอกในคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปกรอกกันนะคะ ไอวี่นะคะ ขอขอบคุณนะคะ FC แฟนคลับ แล้วก็เพื่อนๆในช่อง YouTube ของไอวี่ทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจไอวี่นะคะ ตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายนี้นะคะ แล้วก็ ไอวี่หวังว่าทุกคนนะคะ จะติดตามไอวี่ตลอดไปนะคะ ในทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในวันที่ไอวี่ได้รับเงินก้อนแรกจาก YouTube นะคะ เดี๋ยววี่จะมาแจ้งนะคะ ว่าไอวี่ได้รับเงิน วันไหนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปละจ้า